กับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ นี่ก็พบกับผม Pat Gaming อีกเช่นเคยนะ ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ใหม่ครับ อี พี หนึ่ง อ่าแจ้งข่าวร้ายกับทุกคนนะครับ ก็คือว่า อ่า Minecraft นะครับ อ่า ภาคที่เราได้เล่นไปถึง อี พี ห้าแล้วนะครับ เกิดอาการเต็มนะครับ แล้วก็เข้าไม่ได้ครับ ผมเลยลบทิ้งไปนะครับผม ก็ อืม มาเล่นกันใหม่เลยดีกว่า อย่าเสียเวลาเลย มืด นี่ครับเราอ่า ใน Minecraft มีไบโอมใหม่มาครับผมป่าไม้ดำสูงนะครับผม เป็นประมาณนี้ ไม่ใช่ไบโอมใหม่หรอกมั้ง อัปเดตเกมป่าไม้มันเหมือนแบบมันโตอะไรประมาณนั้นอะ ขุด ไปเรื่อยๆ ไหนก็พัก นี่ครับผม อ่า ถ้าเกิด เสียงผมไม่ดีอะไรก็ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้ อ่า คือว่า ไม่สบายนะครับ นิดนึงครับ ไม่เป็นไรมากครับ วัดลงขอผม ขุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาไว้สร้างบ้าน ทำโน่นทำนี้ทำนั่น สำหรับ อี พี แล้วนี่ก็จะเบสิกเบสิกหน่อยนะครับผม ระดับความยากนะครับ วันต่อๆไปหรือ อี พี ต่อๆไปก็จะ อัพยากขึ้นยากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เจอแกะหนึ่งตัวฆ่าดีไหม ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับผม ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับ เบาเสียงโทรทัศน์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้เป็นอะไรครับผม จะมืดแล้วใช่ปะไม่รู้ไปก่อน เอ่อผมไม่ไปดอกทานตะวงทานตะวันอะไรนี้เลย มัน เกะกะครับ เกะกะเกินอ่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ที่ผม ถ่ายอยู่ก็ช่วงประมาณ แปดโมง ใช่ป่ะไม่รู้ แปดโมงครับแปดโมง ออกมาโอ้ยเชี่ย อยากก็ขออภัยนะครับผม คนเรานะครับเกิดมาเนี่ยคือเป็นคนดีมาก คือถึงจะเป็นคนดีนะครับแต่ก็ต้องมีสักคนที่ด่ามั้งครับผม ต้องมีพูดคำหยาบมากครับสักครั้งหนึ่งครับ ไม่มีหรอกครับคนไหนที่เกิดมาไม่พูดคำหยาบครับ พูดกันต้องต้องต้องมีคนพูดมั้งอะ คุณนะครับ ก็ไม่มีหน้าที่ทำอะไรก็ขุดไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเงียบก็ขออภัยนะครับ ขุดนะครับ เจ็ดแม่ไม่มีเหี้ยเลย กดกดกดก่อน ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ พอดีว่าหน้าจอมันมืดนะครับไม่รู้ว่าอะไรมันมืดอ๋อ โอเคครับ โอเคครับ มันมืดนะครับ มันมืดมันมืดนะครับมันมืดมันมืด มันมืดแล้วนะครับ มืดมาครับตามเตาเลยครับ ครับแม่ โอเคนะครับ <sighs> เอา ประตูนี่มันจะได้มันทั้งสามอันเลยเหรอ สองอันก็พอนะครับ สามอันแล้วมันเปลือง เปลืองยังไงอะมันครับมาก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ บ้านบ้านบางบ้านเขาใช้กันสองประตูหนึ่งประตูไงนะครับ ใครว่าใช้แม่งทั้งสามประตูเลยบ้าน นะครับผม อ่า ถ้ามีคนเข้า มาผมก็ขออภัยนะครับพอดีว่าเป็นน้องนะครับมันเข้าผิดนะ น่าจะนะไม่รู้ เกิดมันไม่ออกก็ใช้ทำไม่ได้นะครับ ขึ้นก่อนดีกว่าครับ ว่านี่เป็นถ้ำใช่ไหม มืด มืดนะครับมืดโอเคได้ ผ่านมาท่าน หนึ่ง สอง ปั๊บเยโดสว่างสวัย เหมือนไฟที่ร้อนแรง เออ เออ ขุด ขุดไปนะครับผม เฮ้อ ใช่เลย ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบไรสัตว์ มีคำหยาบขออภัยนะครับผมคุณผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ละ โคตรเออ อันนี้แรม อันนั้น แรมครับพี่น้อง ข้างล่างมันคือเห็ดอย่างครับ บอฮู้ครับบอฮู้ อันนี้ก็บอกต้อบอกไส้กระไดกระดอครับ กระดอยาวครับกระดอ ทุยไม่ใช่ ทะลึ่งแล้ว นะ นะครับ โอ้ยเหี้ย เอ่อ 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 นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือ อี พี หน้านั่นเอง ก็จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับ